สวัสดีครับผม SevenDoY ครับ ไก่หลังบ้านครับผม ลูกผสมครับเจ้าสา ลูก SevenDoY ไก่เหลืองๆครับ พวกนี้รอหางยาวจะสวยกว่านี้ ตัวนี้ก็ถ่ายขนนะครับ นี่ครับเห็นไหมลูกผสมครับ เห็นไหมดำๆแบบเนี้ยนะครับ เห็นดำๆแบบเนี้ยก็ไม่มีใครเอานะครับ แต่รอถ่ายขนเสร็จนี่แย่งกันครับ แบบนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหัวตรงดำๆนี้มันก็จะหลุดเป็นสีเหลืองหมดเหมือนไอ้ตัวนี้นะครับ นี่พวกแม่ลูกผสม สาย SevenDoY ครับ ไอ้ตัวนี้ถ่ายขนอยู่นะเดี๋ยวถ่ายขนเสร็จสวยครับตัวนี้ นี่ลูกผสมครับ นี่ครับลูกผสมนะครับ ตัวนี้ก็สวยครับ ตัวเลือดสูงๆเห็นไหมครับนี่ ตัวนี้เลือดสูงมากครับ นี่ก็เจ้าสาเล็กนะครับตัวนี้ อันนี้ตัวพี่ครับ ไก่ผมถามว่าแห่ไหมก็ประมาณนี้นะครับทุกคนดู นี่ครับ นี่ครับอาหาร ครับ นี่ครับ มันไปโน่นหมดแล้วครับ มันมาไม่หมดอ่ะมันอยู่แถวโน้นนะครับผมเลี้ยงไปแล้วเมื่อกี้นะแถวโน้นครับมันอยู่นู่น นี่ก็แม่ไก่ลูกไก่เรื่อยๆครับลูกไก่มี อยู่เรื่อยๆเลยครับ เห็นแบบนี้ก็ แต่ละตัวนะครับมีเจ้าของกันทั้งนั้นเลยนะครับ ไอ้ตัวนี้กำลังจะสวยครับ กำลังถ่ายขนนะทุกคน ดูครับเดี๋ยวหางมา เดี๋ยวหัวดำตรงนี้หลุดจะออกเป็นหัวเหลืองเหมือนไอ้ตัว ตัวไหนแล้วไปไหนแล้วไปนู่นแล้วนะครับอ่ะนี่ครับ มันจะเหลืองเหมือนตัวนี้เลยนะครับ แม่ไก่ผมจะทรงยาวทั้งหมดนะครับ จะทรงเป็นทรงลูกผสมทั้งหมด จะเป็นทรงแบบยาวๆนะ เป็นไก่เร็วๆ หุ่นจะทรงยาวๆแบบนี้เห็นไหมครับ นี่ แบบนี้ อันนี้หางยังไม่พร้อม อันนี้ก็หางยังไม่พร้อมนะครับ หุ่นผอมๆยาวๆแบบนี้นะครับ แม่สาครับ อันนี้หางก็ยังไม่พร้อม เดี๋ยวไอ้พวกเนี้ย ถ้าหางมันพร้อมนะ มันจะสวยมากครับ นี่ ดูความเหลืองของลูก SevenDoY ครับ ตอนเด็กนี่ดำนะ ตอนเด็กนี่หัวดำๆเลยนะครับ ดูครับ บอกว่าไก่เหลืองก็ไม่มีใครเชื่อครับ แต่นี่แหละครับ ไก่เหลือง ตัวนี้รอถ่ายขนเสร็จก็ส่ง ตัวนี้มีเจ้าของไปแล้ว ที่วันนั้นที่ผมถ่ายลงนะครับ นี่ครับ ลูกผสมนะครับ นี่แม่สา เห็นตัวนี้ไหมครับ ตัวนี้เลือดสูงมากครับ ตัวนี้แห่ที่สุดในกลุ่มนะครับ ไก่ของผมทั้งหมดอะ ตัวนี้จะแห่ที่สุดแล้วนะครับ ไปใกล้ไม่ได้เลยครับ อันนี้สาเล็กนะ เป็นลูกผสม แม่ก็ลูกผสม พ่อก็ลูกผสมครับ ตัวเนี้ยเชื่อไหมครับ อีกหน่อยตัวนี้จะสวยกว่าตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยจะสวยกว่าตัวนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ขันดีกว่าแล้ว เอ่อ มันจะขันดีกว่าด้วยแน่นอนครับ ไก่ยังไม่สวยนะครับ ไก่ยังไม่สวยนะครับ มันต้องพัฒนาอีกปีนี้เนี่ย ดูข้างในครับ ไก่ป่าครับ ดูครับ ยังไม่กล้าขันเลย อยากเห็นน้ำหนึ่ง หัวดำไหมครับ ตัวนี้ครับ แม่น้ำหนึ่ง มันมีอยู่สองตัวนะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมหาอีกตัวหนึ่งก่อน ตัวนี้เลยครับ น้ำหนึ่งนะ เห็นหลังจากเจ้าสานี่ไหมครับ ตัวนี้น้ำหนึ่งนะครับ เป็นไก่ป่า เป็นลูกไก่ป่า แต่ว่าตัวเมียเนี่ยเป็นตัวเมียหัวดำเหมือนตัวนี้นะ ตัวเมียจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ลูกออกมาเลยเป็นสีนี้ แต่สวยครับ เข้ากับสีสาออกมานี่อย่างเหลืองเลย ไก่มันดูดำๆแบบนี้นะ แต่เลือดมันเหลืองนะครับ ผมก็งงกับไอ้ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ไก่ไม่ใช่ว่าตัวผู้มันจะออกมาเป็นสีดูสีดำๆเข้มหรือแดงเข้มนะครับ มันออกมาเป็นสีแบบนี้อ่ะ งงมากเลยนะครับ แต่ถือว่าสวยครับ ถือว่าสวย ครับ แม่ไก่สายเหลืองครับ คอเหลืองๆเลยนะ อันเนี้ยเดี๋ยวรอหางบานๆมานี่จะสวยมากครับ อันนี้คือหางมันยังไม่พร้อมนะ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ เดี๋ยวหางสุดนี่จะสวยกว่านี้นะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะครับเนาะ กุ๊ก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 นะครับ ตัวนี้อย่างจำ ตัวนี้เนี่ยผมมีความคิดอยู่นะ ตัวนี้นะ ผมคิดว่า เดี๋ยวผมจะขอซื้อ กลับนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ส่ง นะครับ ก็อยากเขาก็ยังไม่ได้โอนตังมาเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ผมว่าผมจะซื้อกลับนะครับ ตัวเนี้ยผมมีเป้าหมายอยาก อยากให้ ทุกคนนะครับ ใครก็ได้นะครับ เป็นผู้โชคดีนะครับ อยากเอาตัวนี้ให้นะครับ ตัวเหลืองๆนี่นะ เดี๋ยวปีหน้านี้แหละ เอาไว้สัก สักหมื่นซับก่อนนะครับ หมื่นซับ จะเอาตัวนี้แจกให้นะครับ ฟรีๆเลยนะครับ ขอค่าส่งพอนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะเช้านี้ มันไปเที่ยวกันหมดแล้ว เมื่อเช้าตอนผมมาให้เนี่ยมันคือเยอะกว่านี้ไปไหนหมดแล้วไม่รู้ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ มีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค SevenDoY สวัสดีครับ กุ๊ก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 